เอาละดีละโชคดีประสบความสำเร็จ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับเนี่ยกำลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับมีลูกศิษย์อยู่พอดีเลยนะครับ
ครับผม
นั่นแหละอาจารย์ก็เอาอาจารย์ทำเต็มที่เลยอ่ะถ่ายเลย
วันนี้แผนเลยใช่ไหม
เออไม่อันนี้ปักไว้แล้ว
เอามือก่อนลงมือก่อน พุทโธมาด้วยจะด้วยจะมาสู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 สูสูอีสูสูมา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 สบายมาสูมาสบายหาเรื่องความรักเรื่องมาสบาย
กดยังไงไลฟ์สด
เฮงเฮงรวยรวยรวยพุทโธเรารวยขโมยรวย
อ่ะ ไลฟ์สด
เอาละดีละดีละโชคดี ผัวดีเมียหนีเกิดปีอะไรนะเราเนี่ย
ปีฉลู
ปีฉลูชีวิตหักเหมีความรักไม่ค่อยปกติสุขไม่ค่อยราบรื่นก็บ่งบอกว่ามีเกณฑ์แตกหักและแตกแยกช่วงนี้ เกิดปีฉลูรอบใน2516หรือ2ใน2ใน2524 04
04
วันอะไร
2504วันจันทร์
จันดับแล้วเนี่ยดวงเนี่ยต้องมารดน้ำมนต์เนี่ย เดือนอะไรนะ
เดือนธันวา
ธันวาดวงไม่ค่อยดีช่วงนี้มีความรักไม่ค่อยปกติสุขไม่ค่อยราบรื่นก็บ่งบอกว่ามีเกณฑ์แตกหักและแตกแยกเคยมีเงินมาแล้วทุกวันเหลือศูนย์เลย 9ไร้สาร9ไม่มีสาร ชีวิตย้อนเลขพอดีจร หัวเรามาดูบอกไม่น้อยเลย
สองสอง สอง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 
หลงรูปหลงนามหลงเสียงหลงมีปู่มีกับหลงเสน่ห์เลขกลมนต์ขลังต้องใช้รูปภาพเรารูปภาพการเงินไปเกิดมาให้อาจารย์นั่งทำให้
สอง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 
อย่างเดียว
สองสอง
ไม่เคย เอาตัวกลับว่าใช้เวลา
อืม นี่ได้กลับอ่ะ พอมันไปแล้วได้มันกลับ
มีผัวเป็นชิดมีผัวใหม่ดีกว่า ไปข้างหน้าเลยเกิด เนี่ยเอาเรื่องจริงนะดวงดาวมันมีวาสนา
สองสองสอง
ต่อไปดีอนาคตข้างหน้าจะไม่ลำบากวาสนาคุณมีแต่กำบัง ชีวิตมันหักเห รดน้ำมนต์ มีผลไม้มา9อย่างอย่าอาบน้ำมนต์นะมีผลไม้9อย่างวิธีการกลับอาบน้ำมนต์ของอาจารย์เดนแอนถ้ามีผลไม้9อย่างแล้วก็เงิน108 บาทแล้วก็มีใบเงินใบทองใบนาคแล้วก็ใบส้มปล่อยผักส้มปล่อยดอกคำฝอยใส่ แล้วก็ มี ดอกคำฝอยใส่แล้วก็มีไผ่มีขมิ้นใส่มีใบพลูเขียนชื่อวันที่เกิดแก้ปานแก้ไฝแก้อาถรรพ์และร่างกายร้ายกลายเป็นดีอาบแล้วพลิกแผ่นดินเลยฮะนั่นคือ วิชาเขียน ร้ายกลายเป็นดี
จะเอาวันไหนถึงวันไหน
วันไหนก็ได้แต่จะเป็นกลางวัน
อ๋อ
ห้ามกลางคืนมืดไม่ดีการรดน้ำมนต์ตอนเช้าดีแล้วแต่คุณสะดวก ก็มารีบมาตรงนี้ถ้ามาแก้กรรมตัดกรรมไปงั้น หลายแต่ดีบางทีคนมีปานมีไฟที่รับลมภาพไปกินผัวกินเมียรักง่ายนายเร็ว ชีวิตหักเห นะฮะรักง่ายในเร็วชีวิตหักเหบอกว่ามีความรักนี่แหหรือว่าการทำแท้งออกหรือว่ารักง่ายในเร็วนี่นะมาไวไปไวอ่ะบางทีอยู่ด้วยกันเนาะข้าวไม่ทันจะ จะดำเลยเลิกล้างจากกันไปแล้ว
เออน่ะ
เนี่ยเพราะดวงชะตาวาสนาเหมือนวาสนาบุญมีแต่กรรมบางดวงชะตาเกิดปีฉลูทุกข้างอาภัพเรื่องความรัก ถ้าเจอผัวดีรวยตายหาแล้วคนนี้เปิดเจอผัวเร็ว เวลาพอยืมตาอ้าปากได้ลืมตัว
ใช่
นะฮะลืมตัว ของชีวิตก็หักเหวิธีทางชีวิตไปเลย ต่อไปดีชีวิตหักเหหลายการดีเราแก้ไขได้ถูกเข้าถูกของถูกเสน่ห์เลขกลมนต์ขลังแก้ไขได้ที่เนี่ย หัวโยกมีแยกหัวแตกเบจากพ่อตาไล่ไม่ยายตี เมียไม่กลับผัวไม่กลับเอากลับคืนมา
เดี๋ยว insert
หากันทุกแท้ทุกราย
ไอ้ที่ว่าหน้ากาก
อาจารย์ก็รู้หมดเดี๋ยวคนเข้าไปก็รู้
หน้ากากว่าไอ้ตรงเนี้ย
ถ้ารักหน้าทอง
คืออะไร นะ เพราะว่ามันจะได้ไปต่อตัวนี้ไงที่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาละยาย
เดี๋ยวที่อาจารย์อธิบายตรงนี้นิดนึง
ใช่ปะไปต่อ
ได้
ป่ะที่ทำเป็นแบบขนาดนี้
เดี๋ยว
เป็นลูกศิษย์ไง
ในแบบในเข้ามา
ตัวนี้ก็มองตัวนี้เลยอาจารย์
เวลาอาจารย์พูดมองเลย
มองอธิบายว่าตัวเนี้ยหน้าทองอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้คน
เดี๋ยว
อาทิตย์นึงให้ดูสักแสนคนพอ ประมาณสัก 2-3 หมื่น
ให้คนแสน
เอาครับพร้อม5
เดี๋ยวดิ อาจารย์จะไปนับแล้ว
5 4 3
มึงเล่นกูแบบเดียวอีกแล้วอ่ะ
โอเค ลงหน้าทอง
เอาใหม่ครับไม่โทษ
เอาเลย
ลงหน้าทองไปถึงเมื่อว่าลงไปแล้วจะเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ให้คนรักให้คนหลงไหลถ้าเป่ามาถ้าเป่าถึง9 ครั้งนี่นะทองจะไปฝังในหน้าผากเลยฝังในกระโหลกเราเลยนะถ่ายเอ็กซเรย์ดูได้เลยวิทยาศาสตร์มาถ่ายฉายดูได้เป่าทองเข้าหน้า
คุยนู่น
เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ให้คนรัก
สิทธิ
นะ
โต
โตนะ ลงหน้าทองลงสาธิการทองให้ด้วยแล้วพิจออกมา แล้วเรียกว่าสาธิกาสุวัฒนาโพสาราชาสุนาสาธิกานากุริชาติสาโกมัจจุปินามาปทายาธาพุทโมนาเมตตามุกดาพุทปาติทายิยาอิโดนาอุเวทุเวทังเวปตุยัวนานิมิกิอาคาทายาคาริสาปาคนภาษาไววันอสามาเสาลงกงมาโกสาเทวนาเมกาเทวนานาเกโตมีลอยอ้อยคณะจาตามตะจาปจามาสุจะได้หานาโกอสอกิวจางนั้นจะมาตวัดตกไปคำลงพานานาโจเปียงไว้มาคุกมามาลงอมโสอมกิตโลกยาตายาตายอมผู้ลงผู้ลงให้มึงลงปากว่าโอมประจำสมาธิพานบรรณประจำฟังประจำโอมสอติมาตั้งตั้งตั้งมาดูตรงลงจะเลยใส่ข้างข้างมันจะใส่โคตรใส่ตัวติดตัวเป็นไหนตัวให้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 ตัวอมสอติมาลักกูเด้อมึงมาลงกูเด้อมาที่กูมาคุณอมโสติอมนกกาวติมีเสียงบนอซ้อนว่าสวัสโสหาใส่ซาสร้างโกหนกะว่า กะว่ากะว่าโสหองใส่คนคนอยู่ที่วันให้มาทุอมลอยมหาทุอมสวโหมติดกะว่ากะว่ากะว่าสากุมาสุนาปุตาราชาสุนาสาธิกานากุลิจาติสาโกมจุปิกะกะว่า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 
ตัวเองสวยจะตายเขาตั้งแต่เป็นอายุเท่าไหร่
แค่นี้ก็พอก่อน
สวย 32 030 ตัวเราเลือดตัว เลือด
มันยกขโมยให้เฉยๆไม่ได้ลงทองนะ แต่นะโตโตนะโตนะ พระโมพุทธายาทาพุทโมนะโอมตุมันคือแม่งแม่งคือแท้ถ้าที่ใครเห็นว่างั้นก็ต้องขอโทษมือติดโตละโตโอมตัวสมโอมสวะโหมติดโอมนะโอมเขาคุกปุ๋ยไม้ไผ่ใส่ปุ๋ยเขาคุกหัวไทยไม่มีอาเมตุตัวทองแม่น้อยจุดมาจุดมาตัวเมียคนจุดมาจุดมาอาหารตัวโลกสาธุเขาพระพุทธอุโมสุสังฆาสังฆายปะอาปามัตุปะทุมาสัตังคุ เลขทรัพย์ ยะพุทธายาทาพุทโมพุทธะสมุนาชาติวิสาพุทธาสังฆาพุทธะอาปามาตุปะทุมาสัตังคุนะโมพุทธายะทาพุทโมพุทธะอุยะชาติสิกาติสิสวะโสโสหะสังฆายะปะอาปามาตุปะทุมาสัตังสมุโสโยตุโยสมุโสโยโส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 ยะอาสังโสปุสะตุอาปะตุสะตุตุสังฆายะปะอาปามาตุปะทุมาสังคุนะโมพุทธายะทาพุทโมพุทธะสมิยะชาติสิกาติสิสวะโสโสหะสังฆายะปะอาปาสุขะอิมาสังคุเฮงรวยรวยมหารวยอาสังสมุโสโสรวยรวยมหารวยรวยทั้งนั่งรวยทั้งยืนรวยทั้งหลับรวยทั้งกลางรวยทั้งกลางคืนรวยทั้งกลางวันสารพัดที่จะรวยอาสังสมุโสอาปาตุสะตุโลตุสะสังฆายะปะตุปะทุมาสังคุ รวยรวยรวยเฮงเฮงรวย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  รอบหน้าพลักหน้านั่งเก็บเงินไม่อยู่เก็บทองไม่อยู่เงินทองเข้ามือซ้ายมือขวาต้องลงฝ่ามือเนี่ยบางทีฝ่ามือมันเนี่ยมีอุปสรรคมีปัญหาเรื่องความรัก ต้องแก้ไขนะโม
ไหนอ่ะ นี่ไง คือ
ติ
นี่ตัวนี้ติ้งไป
เรียบร้อยนะครับ นี่ลงหน้าทองให้เป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ลงสักสาริกาลิ้นทองกินจริกาค้าขาย อย่างลูกศิษย์ลูกหาที่มาให้ลงอย่างหนุ่มกรรชัยอย่างมดดำมดแดงมาให้ลงดารามาให้ลงเยอะ ทุกช่องแหละครับลงหน้าทองสักสาริกาลงแน่ทองหน้าอกนี่เรียกว่าหน้าอกแตกลงมือนี่เปรียบเสมือนว่าให้เรียกทรัพย์เงินทองไหลมาเทมา เป็นทางมหาเสน่ห์เรียกว่าอุดไอเกี่ยวกับด้าน ไอ การเงินรั่วไหลการทองรั่วไหลลงมือ ลงเมตตามหาเสน่ห์ให้
อีกฉากเปล่าอาจารย์ไอ้ตูนไปแล้วตูนไป
มาเลยก็ได้
ไปตูนไป